สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่นครวรรัตน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบ้านปึกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเป็นผู้นำชุมชนจิตอาสาตำบลบ้านปึกครับ ผมนะครับได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจในชุมชนแล้วพบว่าในชุมชนมีปัญหาในรูปแบบต่างๆนะครับทั้งในระบบสาธารณูปโภคนะครับและเรื่องความเป็นอยู่จึงเชิญชวนนะครับคณะกรรมการหมู่บ้านและชุมชนเพื่อประชุมวางแผนนะครับเพื่อจะลงสำรวจพื้นที่ว่าในพื้นที่ของเราในชุมชนนะครับหมู่หนึ่งบ้านปึกใหญ่มีปัญหาอะไรนักเพื่อจะหาทางแก้ไขเพื่อบูรณาการร่วมกันนะครับระหว่างหน่วยงานนะครับและหมู่บ้านและชุมชนนะครับเพื่อเป็นแนวทางเดียวกันครับจากการที่ผมได้ลงพื้นที่ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านและชุมชนเพื่อสำรวจปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนปัญหาต่างๆพบว่ามีปัญหาดังต่อไปนี้นะครับปัญหาเรื่องขยะนะครับซึ่งมีการทิ้งขยะที่ไม่เป็นที่เป็นทางนะครับตรงนี้ทางชุมชนนะครับก็มีการมาร่วมกันประชุมและแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยการจัดทำจุดพักขยะขึ้นในชุมชนนะครับปัญหาที่สองเรื่องภูมิทัศน์สองฝั่งทางนะครับที่ในชุมชนเรานะครับซึ่งมีวัชพืชและต้นไม้นะครับที่เกะกะกีดขวางนะครับตรงนี้เราได้รวบรวมชาวบ้านนะครับในชุมชนนะครับช่วยกันพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับ นะครับกระผมก็ได้มีการรวบรวมมีการประชุมประชาคมชาวบ้านนะครับในพื้นที่ซึ่งชาวบ้านพวกนี้เราก็นำเข้ามานะครับประชุมร่วมเพื่อให้รับรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นและชาวบ้านจะช่วยเราแก้ไขปัญหายังไงเบื้องต้นให้ชาวบ้านแต่ละบ้านนะครับ ได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาเฉพาะที่บ้านเขาก่อนในเรื่องการตั้งแต่การคัดแยกขยะนะครับการจัดเกี่ยวกับการบูรณาการที่บ้านตนเองนะครับเกี่ยวกับน้ำเสียของเสียต่างๆจะทำยังไงไม่ให้ชุมชนเดือดร้อนและเมื่อเขาทำที่บ้านเขาเสร็จปุ๊บ เราก็ได้รวบรวมชาวบ้านเหล่านี้นะครับมาทำจิตอาสาให้กับชุมชนของเรานะครับ ในการบูรณาการร่วมกันนะครับ คือทุกภาคส่วนตั้งแต่ชาวบ้านในพื้นที่นะครับร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆในวันสำคัญนะครับแต่ละวัน นะครับที่มีในรอบหนึ่งปีนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับซึ่งจะรวบรวมเอาชาวบ้านพวกนี้นะครับมาทำกิจกรรมจิตอาสา นะครับเพื่อ น้อมถวายนะครับเป็นพระราชกุศลนะครับ ให้กับ ทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบนะครับ ซึ่งเราทำอย่างต่อเนื่อง ผมในฐานะผู้นำชุมชนและผู้นำจิตอาสานะครับก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้นะครับตั้งแต่ทั้งในตัวเองและในชุมชนนะครับเป็นผู้ริเริ่มนะครับการทำกิจกรรมนะครับที่เกี่ยวกับการปลูกพืชนะครับผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับเพื่อเป็นแบบอย่างนะครับให้กับคนในชุมชนและเป็นแบบอย่างให้กับนักศึกษานะครับทั้งกศน นะครับนักศึกษาม.บูรพารวมทั้งนักศึกษาจากสถาบันต่างๆและนักเรียนในพื้นที่นะครับก็คือโรงเรียนวัดใหม่เกตงามและโรงเรียนใกล้เคียงรวมทั้งประชาชนนะครับที่สนใจเข้ามาร่วมกิจกรรมกับชุมชนนะครับทั้งในหมู่บ้านและตำบลรวมถึงคณะดูงานที่มาจากจังหวัดต่างๆนะครับในประเทศไทยเราเข้ามาในพื้นที่นะครับตรงนี้ผมได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อนะครับกระตุ้นให้เขาได้ปฏิบัตินะครับ และทำตามนะครับสิ่งที่ผมได้ริเริ่มทำขึ้นมานะครับ กับผมได้รวบรวมนะครับประชาชนจิตอาสานะครับของหมู่นะครับ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมในรูปแบบต่างๆนะครับทั้งตั้งแต่กิจกรรมของโรงเรียน กิจกรรมของวัดนะครับกิจกรรมของเทศบาล นะครับยกตัวอย่างนะครับกิจกรรมที่เราเข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือนะครับก็คือตั้งแต่กิจกรรมวันเด็กกิจกรรมของวัดก็คือประเพณีต่างๆที่จัดขึ้นในวัดนะครับก็รวบรวมประชาชนไปทำจิตอาสาให้กับวัดและโรงเรียนนะครับแล้วก็รวบรวมประชาชนพวกนี้ทำจิตอาสาเกี่ยวกับการปลูกป่าปลูกป่าชายเลนนะครับเก็บขยะนะครับบริเวณชายทะเลนะครับ ตรงนี้เป็นกิจกรรมอาสาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มีขึ้นในชุมชนเราและนอกจากชุมชนเราก็คือเป็นที่อำเภอเมือง นะครับที่เราอยู่นะครับก็รวบรวมประชาชนพวกนี้ร่วมกันทำจิตอาสานะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนนะครับให้เขารักประเทศชาติของเรานะครับ กับผมเป็นผู้ประสานงานนะครับหน่วยงานนะครับภาคีเครือข่ายนะครับซึ่งมีอยู่หลากหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยนะครับเกี่ยวกับการพัฒนานะครับในชุมชนของเราอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นหน่วยงานที่เข้ามาช่วยสนับสนุนก็มีตั้งแต่อำเภอเมืองชลบุรีพัฒนาชุมชนอำเภอพัฒนาชุมชนจังหวัด นะครับเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัด ศูนย์การศึกษานอกระบบตามอัธยาศัยหรือกศน นะครับธนาคารธกส นะครับสหกรณ์จังหวัด เพื่อเข้ามาให้การสนับสนุนทั้งในด้านงบประมาณนะครับและ ความรู้นะครับที่มาให้กับคนในชุมชน ซึ่งตรงนี้เป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับชุมชนของเรานะครับให้มีการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ และหน้าที่อื่นที่กระผมได้รับมอบหมาย มีการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่นะครับออกตรวจพื้นที่นะครับทั้งในเวลากลางคืนและเวลากลางวัน นะครับเพื่อดูความสงบความเรียบร้อยในชุมชน นะครับแล้วก็ยังมีการประสานหน่วยงานต่างๆที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างเช่นไฟฟ้าดับ นะครับในชุมชนนะครับไฟฟ้านี่ยกตัวอย่างตั้งแต่ไฟทางนะครับดับประสานหน่วยงานเข้ามาแก้ไขนะครับน้ำประปานะครับซึ่งมีการแตกนะครับก็ได้แจ้งหน่วยงานนะครับเข้ามาแก้ไขให้ประชาชนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ประชาชนเดือดร้อนนะครับก็คือให้แจ้งมาที่ผมผมก็จะรับการประสานและปฏิบัติแก้ไขอย่างเร่งด่วน กับผมยังได้ส่งเสริมและพัฒนาชุมชนนะครับทั้งในรูปแบบนะครับการพัฒนาชุมชนให้เกิดรายได้การสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับผมริเริ่มโครงการตรงนี้ตั้งแต่ปี ห้าสิบ นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับผมได้ทำกลุ่มขึ้นสร้างกลุ่มขึ้นสองกลุ่มก็คือกลุ่มแม่บ้านเกษตรบ้านปึกรวมใจและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรบ้านปึกรวมใจ ทำให้เขาสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เสริมให้กับเขาโดยที่เรามีผลิตภัณฑ์ก็คือจากด้านหลังผมนะครับไล่เลียงตั้งแต่พรมทอมืออเนกประสงค์จากเศษผ้านะครับน้ำพริกปรุงรสในรูปแบบต่างๆตั้งแต่น้ำพริกเผากุ้งนรกปลาตาแดงปลานะครับกะปิ นะครับที่เป็นที่นิยมนะครับของคนที่ได้เข้ามาศึกษาดูงานในชุมชนนะครับผมยังเป็นวิทยากรนะครับประจำของ ศูนย์ฝึกอบรมชุมชนนะครับท่องเที่ยวโอท็อปนววิถีบ้านปึกใหญ่สามัคคีนะครับรับคณะดูงานจากทั่วประเทศไทยเข้ามาศึกษาดูงานเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนนะครับและระบบบริหารจัดการกลุ่ม นะครับอย่างต่อเนื่อง ก็ผมจะนำความรู้ความสามารถในด้านจิตอาสา ที่มีอยู่เพื่อพัฒนาชุมชน ตำบล อำเภอ จังหวัด รวมทั้งจะขยายผลการทำงานแบบจิตอาสาให้ความรู้และพัฒนาต่อยอดให้กับประชาชนที่สนใจอย่างยั่งยืนต่อไปขอบคุณครับ